สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกะกระเทียมนะคะ แกะกระเทียม กระเทียมบ้านเฮานี่แหละค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ กระเทียมพื้นบ้านจากที่แม่เพ็ญปลูกไว้นะคะ นี่ ปลูกไว้เพื่อที่จะ บริโภคในครัวเรือนนะคะ บริโภคในครัวเรือน ปลูก แบบอินทรีย์นะคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่ กระเทียมอินทรีย์กับหัวใหญ่อยู่เด้ค่ะ หัวใหญ่อยู่นะคะ บ่ได้ หัวน้อยปานใดดอกก็ถือว่าหัวน้อยก็มี หัวใหญ่ก็มีก็ถือว่าใช้ได้เนาะค่ะก็ถือว่าผ่านนะคะ แม่เพ็ญก็จะแกะออกแบบนี้เนาะค่ะ แกะออกเป็นเปียง เป็นจีบนะคะ แกะออกเป็นจีบเป็นจีบ เพื่อที่จะไปปลูกนะคะ การปลูกของ แม่เพ็ญในฟาร์มนี่ก็จะ ปลูกแบบ 100%ในการที่ บ่ใส่ปุ๋ยเลยบ่ใส่สารเคมีใดๆนะคะ คุณพ่อก็จะไปปรุงดินก่อนนะคะทำแปลงไว้ ตีดินให้ ละเอียดเลยนะคะ ตีดินให้ละเอียดที่นี่ก็มาเอาปุ๋ยที่เฮาทำเองนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ในฟาร์มแม่เพ็ญเฮ็ดเองเนาะ เอาไปใส่ ในแปลงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เข้ากัน พอ คลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เข้ากันแล้ว คุณพ่อก็จะเอาเมล็ด <coughs> กระเทียมที่แกะแล้วนะคะ ไปปลูก นี่ค่ะ จะเกิดแล้วนะคะ นี่อยากเกิดแล้ว เขาออกนอแล้วนะคะ นี่แนวนอเขียวๆนี่ออกมานี่เป็นนอของกระเทียมพร้อมที่จะเกิดนะคะ พร้อมที่จะเกิด การปลูก บ่ได้ปลูกห่างมากนะคะ บ่ได้ปลูกห่างมาก อยู่ประมาณ15 เซน 15 ถึง 20 เซนต้นหนึ่งนะคะต้นหนึ่งบ่ได้ปลูกห่างแห้งปานใดเนาะค่ะ ถ้าว่าเป็นหอมนี่สิปลูกห่างนะคะ กระเทียมนี่ปลูกห่าง บ่ได้เพราะว่ากระเทียมบ่แพ จะเป็นต้นเดียวขึ้นไปเลยนะคะ กระเทียมจะขึ้นต้นเดียวเป็นโดโดไปเลยแล้วก็จะมีใบออกสองข้างนะคะ มีใบออกสองข้าง กระเทียมบ่ได้แพคือหอมนะคะ หอมนี่จะแพหัวแพแขนงออกหลายหัวนะคะ กระเทียมนี่จะเป็นหัวเดียว ปลูกแบบ ทีจักหน่อยนะคะ ทีจักหน่อย การปลูกกับปลูกไปแล้ว พอกระเทียมเฮาได้1 เดือนนะคะ เฮาก็จะดูแลนะคะ การดูแลก็ใส่ เอาหุ่นให้เขาถอนหุ่นถอนหญ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะได้1 เดือนแล้วนี่เฮาสิใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเพื่อซอยให้เขาบำรุงต้นเขาให้ใหญ่ขึ้นไว บำรุงต้นเขาให้แข็งแรงให้ได้อาหาร ให้ บ่ชะงักในการเจริญเติบโตเนาะค่ะ ให้ต้นเขาแข็งแรง ก็สิใส่ไปใส่ปุ๋ย2ครั้งนะคะ รอบที่2ก็ได้เดือนครึ่งใส่อีกเที่ยหนึ่งนะคะ ใส่อีกแล้วก็การดูแลก็คือ ต้องเบิ่งหญ้าเบิ่งต้นวัชพืชให้เขานะคะ ดูแลดีๆ ถอนหญ้าถอนวัชพืชแล้วก็พรวนดินนะคะพรวนดิน การพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ นะคะ ก็จะเฮ็ดอยู่จังซั่นนะคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะ ใส่ปุ๋ย2ครั้งนะคะ แล้วก็รอ จนว่ากว่าน้องจะได้อายุเก็บนะคะ อายุถอนอายุเก็บของเขาก็3เดือนพุ่นละค่ะ3เดือนนะคะเฮาก็จะให้หัวเขา แก่ที่สุดนะคะ แก่ที่สุดจนกว่า เขาจะแก่เต็มที่นั่นแหละค่ะเฮาจึงมาถอนนะคะ มาถอนไปไว้ถ้า บริโภคไว้ถ้าทำพันธุ์หรือว่าแต่ไว้ถ้าจำหน่ายต่างๆเนาะค่ะ ก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบ ในไอ้เป็นการกระเทียมนี่เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะค่ะ แล้วก็ทนนำนะคะ ทนในการเก็บ บ่เน่าบ่เสีย บ่เน่าบ่เสีย อันหัวน้อยๆแบบนี้แม่เพ็ญจะเอาไว้ถ้ากินนะคะ เป็นจีบในนะคะ จีบในก็จะเอาไว้ถ้ากิน หรือถ้าว่า บ่พอแปลงเฮาก็สามารถเอานำไปปลูกได้คือกันนะคะนำไปปลูกได้คือกัน ดูแลก็บ่ยากนะคะ การให้ทางใบ การให้ทางใบของแม่เพ็ญก็จะฉีดจุลินทรีย์คือเก่านั่นแหละค่ะ ฉีดจุลินทรีย์นะคะ คุณพ่อก็จะฉีดจุลินทรีย์ คือเล็งต้นเล็งใบให้เขางาม ให้ต้นเขาอิ่มอาหารอวบอาหาร พอต้นเขาอิ่มเขาอวบอาหารแล้วเขาก็จะ เวลาเขาลงหัวนะคะ เขาก็สิสะสมจากใบลงไปหาโคนหาต้นเขาเนาะค่ะ ถ้าต้นงามใบงาม หัวก็สิใหญ่ กระเทียมก็สิงามก็สิหัวใหญ่นะคะ เป็นการดูแล เขาให้งามซะก่อนค่ะ อยากได้หัวใหญ่นะคะ อยากได้หัวใหญ่ก็ต้องดูแลกระเทียมเฮาให้หัว ให้ต้นงามนะคะต้นงามใบงาม อย่าให้มีวัชพืชนะคะ อย่าให้มีวัชพืชขึ้นไป บดบังแสงนะคะ เขาก็ต้องการแสงแดดนะคะ ถ้ามีวัชพืชไปบดบังแสง เขาก็จะบ่งามนะคะ จะบ่งามบ่ให้หัวนะคะเฮาก็ต้องดูแลวัชพืชให้เขา เอาปุ๋ยใส่ให้เขา แล้วก็ฉีดน้ำจุลินทรีย์ให้เขา บ่อยๆนะคะ วัชพืชก็ต้องถอนตลอด แมลงศัตรูก็บ่มีนะคะ เป็นหอมเป็นกระเทียมนี่จะบ่มีแมลงศัตรูพืช เป็นพืชที่ควรปลูก เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญก็จะเลือกปลูกไว้ถ้าบริโภคเองนะคะ เลือกปลูกไว้ถ้าบริโภคเองในครัวเรือนนะคะ หรือสิจำหน่ายก็ได้นะคะ ถ้ามีหลายก็จำหน่ายได้เนาะค่ะ แต่แม่เพ็ญก็ บ่ได้จำหน่ายดอกนะคะ เพราะว่า ปลูกบ่ทันได้หลายนั่นแหละค่ะ ปลูกได้บ่ทันหลายก็ รอไปอีกก่อนว่าถ้าเฮามีหลายเหลือกินนะคะ เหลือกินก็สามารถแบ่งขายแบ่งจำหน่ายได้เนาะค่ะ ส่วนพี่ส่วนน้องมาปลูกพืชกันนะคะ ปลูกของอยู่ของกินปลูกกระเทียมปลูกหอม เก็บไว้ถ้ากินหน้าแล้งเพราะว่าบ้านเฮาภาคอีสานมันจะ มีฤดูกาลปลูกอยู่ช่วงเดียวนะคะ คือปลายฝนต้นหนาวนี่ล่ะช่วงนี้พอปลูกได้ อย่างดีๆเลยนะคะ หน้าแล้งบ้านเฮาจะแล้งแห้งจะร้อนแห้งปลูกหยังบ่ขึ้นนะคะ ปลูกหยังก็บ่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลปลูก มาปลูกไว้ถ้ากินกันนะคะ พี่น้องคะปลูกหอมปลูกกระเทียม ปลูกพืชที่เฮากินทุกมื้ออาหารที่เฮากินทุกวันนะคะ ใส่เฮ็ดกับข้าวได้ทุกมื้อมาซอยกันปลูกเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ คลิปนี้กระเทียมบ๊ายบายก่อนนะคะ